เมนูโอวัลตินปังเย็น ขายดีท็อปปิ้งล้นๆ จัดเต็มแบบเนี้ย รู้ไหม ไปที่ไหนได้ของครบทุกอย่างเลย แวบมาที่นี่ แม่ค้าในวงการรู้ดี ที่เดียวจบ ครบคุ้ม มีทุกสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าต้องการ ยิ่งถ้าเราซื้อยกลังก็ยิ่งคุ้ม ต้องนี่เลย โอวัลตินสูตร 3 และโอวัลตินเฟลก เอาไปทำเมนูปังเย็น รับประกันว่าอร่อยติดใจทุกวัย ได้ท็อปปิ้งแน่นๆ มาทีเดียวคุ้มมาก ไปช็อปวัตถุดิบกันมาแล้ว จะแจกสูตรปังเย็นโอวัลติน หัวใจสำคัญของปังเย็นอยู่ที่ขนมปังและท็อปปิ้งต่างๆ ยิ่งหลากหลายยิ่งน่ากินลูกค้ายิ่งสนใจ ถ้าร้านไหนจะใส่ซอสเยอะๆ แนะนำให้ทำเครื่องดื่มหวานน้อย แล้วราดซอสฉ่ำๆ เพื่อที่รวมกันแล้ว จะได้หวานกลมกล่อมอร่อยพอดี หรือมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่ง ให้เราโรยโอวัลตินท็อปปิ้งเฟลกด้านล่าง เทเครื่องดื่มครึ่งแก้ว บีบวิปครีมก่อน แล้วก็โรยโอวัลตินท็อปปิ้งเฟลกอีก ค่อยเทเครื่องดื่ม โปะขนมปังสลับชั้นกันแบบเนี้ย อร่อยเลิศ โอวัลตินปังเย็น อร่อยปังยอดขายก็ปัง จะเครื่องดื่มเมนูไหนไปแมคโครที่เดียว จบ